ช่วงหลายมื้อมานี้นะคะภาคอีสานของเฮานะคะกับอุณหภูมิได้ลดลงหลายองศาเฮ็ดให้อากาศแต่ละพื้นที่นี่มีอากาศที่หนาวเย็นค่ะอยู่ทางจังหวัดอำนาจเจริญท่านพ่อเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ค่ะไปเยี่ยมแล้วก็มอบผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุพร้อมกับได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ล่ะค่ะลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นค่ะ จากประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมจนฮอดมื้ออื่นค่ะคือวันที่ 25 ธันวาคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะคะกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนสิแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้เฮ็ดให้อีสานตอนล่างมีอากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรงนะคะและอุณหภูมินี่จะลดลงอีก 5-8 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งในส่วนของพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเองกะอากาศเริ่มเย็นลงตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาเช่นกันค่ะโดยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่บ้านผู้ดานกอยตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะลงพื้นที่ในเทื่อนี้กับไปเยี่ยมให้กำลังใจและมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับคุณยายประมวลสืบวงแสงและคุณตาบุญหนาค่ำศักดิ์นะคะซึ่งเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านผู้ดานกลอยซึ่งเพิ่นก็มีโรคประจำตัวและก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเพิ่นได้มีความห่วงใยประชาชนที่ได้ผลกระทบทางสภาวะอากาศที่หนาวเย็นลงเพิ่นก็เลยได้มีการสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ลงพื้นที่สำรวจและก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและก็ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวค่ะและก็ได้ให้ออกประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพของเจ้าของรวมไปถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้นี่แหละค่ะที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศนี่แห้งและก็มีลมแรงนะคะและก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและก็ประกาศจากทางจังหวัดอำนาจเจริญอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ